สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้ว พวกเขาก็จะเลือกภาคใต้เป็นอันดับต้นๆเลย โดยเฉพาะสงขลาหาดใหญ่ ด้วยความที่มีพรมแดนติดกัน หลายๆอย่างก็เลยทำให้พวกเขาไม่ต้องปรับตัวมากนัก แต่ถ้าขยับออกมาไกลหน่อยอย่างการมาเที่ยวกรุงเทพ ก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้และปรับตัวเพิ่ม อย่างสาวมาเลเซียคนนี้ หลังจากที่เธอกลับจากเที่ยวกรุงเทพแล้ว เธอก็ได้กลับไปโพสต์โซเชียลบอกเล่าถึงประสบการณ์ของเธอเหมือนกัน โดยเธอโพสต์ลงในแอปพลิเคชัน X แคปชั่นก็ประมาณว่า ตอนที่ฉันไปกรุงเทพฉันได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากประเทศไทยมากมาย ดังนั้นฉันเลยอยากจะแบ่งปันกับพวกคุณ เพื่อที่พวกคุณจะได้ไม่ทำผิดพลาดเวลาที่ไปที่นั่น อย่างแรกก็คือห้ามใช้บุหรี่ไฟฟ้า อาจโดนปรับ 5,000 บาท หรือประมาณ 600 ริงกิตมาเลเซีย หรืออาจจะถูกจำคุกก็ได้ แต่ว่าฉันไม่เคยโดนหรอก แต่ว่าคุณจำเอาไว้นะ ว่าถ้าคุณอยู่ในสถานที่เฝ้าระวัง อาจถูกเจ้าหน้าที่จับได้ ข้อ 2 ไม่จำเป็นต้องเห็นคนสวมฮิญาบ อาหารก็เป็นฮาลาลได้เหมือนกัน เพราะบางร้านต่อให้ไม่ใช่อิสลาม ก็จงใจจ้างคนงานมุสลิมเพื่อเพิ่มยอดขายจากคนมุสลิม แต่ถ้าร้านใหญ่ๆในห้างบอกว่าเป็นอาหารฮาลาลก็กินได้เลย ข้อที่ 3 ประเทศของพวกเขาปกป้องพระมหากษัตริย์เป็นอย่างดี กรุณาระวังปากและอย่าเหยียบย่ำเงินหรือว่าโปสเตอร์ใดๆที่มีรูปพระมหากษัตริย์นะ ข้อที่ 4 ไทยมีสนามบิน 2 แห่งได้แก่สนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมือง สนามบินดอนเมืองอยู่ใกล้กับกรุงเทพมากกว่าสนามบินสุวรรณภูมิ แต่สนามบินดอนเมืองมีขนาดเล็ก เที่ยวบินใหญ่ๆก็เลยจะลงจอดที่สุวรรณภูมิ แต่โดยปกติแล้วแอร์เอเชียจะจอดที่ดอนเมืองนะ ข้อที่ 5 นี่คือโลโก้ฮาลาลของประเทศไทย ดังนั้นหากคุณต้องการซื้ออาหารจานด่วน เช่นขนมปังหรือน้ำ ให้มองหาร้านค้าที่มีสัญลักษณ์นี้นะ ข้อที่ 6 ชาวมุสลิมของที่นั่นส่วนใหญ่พูดภาษามาลายูได้ เพราะว่าพวกเขาเป็นเกษตรกร ฉันรู้สึกเขินๆนิดหน่อย ฉันถามพวกเขาเป็นภาษาไทย แต่พวกเขาตอบฉันเป็นภาษามาเล แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็คือภาษาของเรา สำหรับคนมาเลเซียแล้วอ่ะ ไปที่นั่นได้ง่ายๆเลยนะ ข้อที่ 7 การจราจรในกรุงเทพอะแย่มากๆเลยนะ ถึงฉันจะไม่ใช่คนขับ แต่แค่ดูก็เหนื่อยแล้ว แทบไม่ขยับเลย ยิ่งถ้าเป็นช่วงพีคๆ คุณไม่ต้องเดินทางโดยรถยนต์หรือว่ารถเช่าเลยนะ เรียกตุ๊กตุ๊ก แกร็บ หรือโบลต์ดีกว่า ข้อที่ 8 ถ้าคุณมาเพื่อช้อปปิ้ง บอกเลยว่าเอากระเป๋าเดินทางมาแค่1ใบน่ะไม่พอใส่หรอก เคล็ดลับก็คือให้คุณเอากระเป๋าเดินทางขนาด 20 นิ้ว ใส่เอาไว้ในกระเป๋าเดินทางขนาด 24 นิ้วแบบนี้ ข้อที่ 9 ถ้าคุณไปเซเว่น แคชเชียร์จะให้สแตมป์แบบนี้กับคุณ อย่าทิ้งมันนะ สแตมป์พวกนี้สามารถแลกเป็นส่วนลดได้ถ้าคุณนำกลับมาใช้ในครั้งถัดไป แต่ว่าไม่สามารถแลกเป็นส่วนลดที่สนามบินได้นะ ข้อที่ 10 โรงแรมน่ะไม่ได้มีเตารีดให้ทุกห้องนะ หากคุณอยากจะรีดผ้าก็ต้องขอเอา หรือไม่ก็ไปรีดที่ห้องที่เขาเตรียมไว้ให้ ตัวฉันน่ะซื้อเตารีดพกพาสำหรับท่องเที่ยวไว้ตั้งแต่ก่อนเดินทาง ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปรีดที่ห้องที่น่าขนลุกนั่น ข้อที่ 11 ที่หน้าหนาวร้อนกว่าที่นี่เป็นเท่าตัว รู้สึกมันน่าจะไหม้เลย ดังนั้นอย่าลืมทาครีมกันแดด แล้วก็พกพัดลมพกพาขนาดเล็กๆมาด้วยนะ ถ้าเปิดเช็คอุณหภูมิมันจะขึ้นว่า 33 องศา แต่ว่าจริงๆแล้วมันร้อนเหมือน 36 องศาเลย อบอ้าวมาก ข้อสุดท้ายข้อที่ 12 อย่าลืมนำ power bank มาด้วยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่หมดเร็วมาก เพราะว่าเราต้องเปิดกล้องตลอด เว้นแต่ว่าคุณจะมีโทรศัพท์ 2 เครื่องก็ไม่จำเป็นต้องพกไปด้วย แต่ความจุต้องไม่เกิน 20,000 นะ ถึงจะเอาขึ้นเครื่องได้ และพอสาวมาเลเซียคนนี้แนะนำทริคการท่องเที่ยวกรุงเทพแบบนี้ไป ก็มีคนมาเลเซียมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเลย เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขามีมุมมองกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้าง คนแรกก็บอกว่ากรุงเทพน่ะเป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวมากๆ ไม่มีใครมาตัดสินคุณ คนท้องถิ่นหลายๆคนก็แต่งตัวดีนะ กระเทยก็ไม่ได้มารบกวนอะไรคุณ และการนวดก็ยอดเยี่ยมมาก เม้นต่อไป สิ่งที่ฉันสังเกตอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ตามร้านอาหารไทยต่างๆ มักเสิร์ฟอาหารไทยแบบเต็มรูปแบบ ตั้งแต่ซุป อาหารเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลัก แล้วก็ของหวาน คนต่อไปรู้สึกประหลาดใจนิดหน่อยนะ ที่ตอนแรกคุณบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งต้องห้าม เพิ่งรู้นะเนี่ย คนต่อไปนะคะ จากประสบการณ์ที่ไปกรุงเทพบ่อยๆ อย่าไปช่วงเมษายนนะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ อากาศกำลังเย็นสบาย ดอกเทโคมาหรือว่าดอกทองอุไรที่จตุจักรก็กำลังออกดอก ช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดก็คือช่วงพฤษภาคม อุณหภูมิประมาณ 40-50 องศา แล้วก็อย่าขับรถนะ ให้นั่งรถไฟฟ้าเอา เพราะว่ารถไฟเขาไว้ใจได้ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้นั่งแกร็บเอา คนต่อไปก็บอกว่าเคยไปที่นั่นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ดีที่สุดจริงๆ งบประมาณเริ่มที่ 800 ริงกิตสำหรับโฮสเทล 10 วัน 10 คืน แต่ก็ต้องไปกดเงินที่ ATM เพิ่มตั้ง 2-3 ครั้งแน่ เพราะว่าต้องการช้อปปิ้งเพิ่ม สรุปหมดเงินไป 1,200 ริงกิต คนต่อไปก็มาแนบรูปภาพหลักฐานพร้อมบอกว่าฉันเก็บสแตมป์เซเว่นเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะ คนต่อไปก็มาถามว่าได้อารมณ์เดียวกับหาดใหญ่ไหม คนต่อไปก็สงสัยว่าแล้วเรื่องความสะอาดและการทิ้งขยะล่ะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่ากรุงเทพน่ะสะอาดมากๆ ห้องน้ำก็สะอาดสุดๆเลย คนต่อไปขอบคุณที่มาแบ่งปันข้อมูลนะ ค่อยมั่นใจในการไปเที่ยวกรุงเทพคนเดียวครั้งหน้าขึ้นมาหน่อย คนต่อไปก็มาเสริมข้อมูลว่าอีกอย่างหนึ่งนะ คุณเอาวิทยุสื่อสารไปด้วยไม่ได้ด้วยซ้ำ ซึ่งปกติแล้วพวกขบวนคาราวานรถในบ้านเราชอบใช้กัน แล้วก็อย่าลืมว่าต้องคาดเข็มขัดนิรภัยที่เบาะหลังด้วยนะ คนต่อไปขอโทษทีนะ บุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ธรรมดาสามารถสูบในสถานที่ที่จัดเอาไว้ให้ได้ คุณไม่ต้องเดินไปสูบไปหรอก ตัวอย่างก็เช่นใต้สะพานลอยคนต่อไปก็พูดถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าแต่ตลาดนัดกลางคืนของไทยขายไอ้แบบนี้อยู่ข้างถนนเลยนะ คนต่อไปนะคะ ฉันคิดว่าการนั่ง BTS น่ะประหยัดแล้วก็ง่ายกว่านะ แต่คุณก็ต้องเดินมากหน่อยถ้าคุณต้องการไปที่ที่เฉพาะเจาะจง ฉันคิดว่าที่นั่นน่ะไม่ค่อยมีคนอ้วนเท่าไหร่นะ คนต่อไปก็บอกว่าผมไปกับภรรยาแล้วก็ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์กัน ในชั่วโมงเร่งด่วนน่ะ ขนาดรถมอเตอร์ไซค์ยังติดเลย คนต่อไปนะคะ ย่านนานาตอนกลางคืนของแพงมากๆ ในกรุงเทพน่ะ ต่อให้ขี่มอเตอร์ไซค์รถก็ติดอยู่ดี แต่ทีเด็ดก็คือทุกครั้งที่รถติด ถ้าคุณสังเกตดีๆน่ะ จะไม่มีเสียงบีบแตรเลยนะ เม้นต่อไป พวกเขาพูดภาษาไทยกับผม ทั้งๆที่ผมรู้จักแค่คำว่าใช่กับไม่เท่านั้น และพวกเขาก็พูดคุยกับเพื่อนๆของผมด้วยสำเนียงกลันตันปัตตานีได้ด้วย คนต่อไปก็บอกว่าประเทศไทยน่ะเป็นประเทศพุทธ ดังนั้นพวกคุณก็ต้องเคารพศาสนาพุทธด้วยนะ เม้นต่อไปนะคะ ชาวมุสลิมจากกรุงเทพน่ะไม่ชอบคนมาเลมีแต่คนทางภาคใต้เท่านั้นแหละที่สามารถพูดภาษามาเลได้ คนต่อไปก็มีคำถามว่าฉันขอถามจริงๆนะ ว่ากรุงเทพน่ะมันปลอดภัยสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวไหม ฉันจะไปเที่ยวปีหน้า แต่ว่าจำเป็นต้องออกเดินทางเร็ว ก็เลยจะถูกแยกจากกลุ่มเพื่อนๆ แล้วขึ้น MRT ไปดอนเมืองจะดีกว่าหรือเปล่า แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่ามีความสุขมาก เวลาตี 1อ่ะตามถนนยังปลอดภัยอยู่เลย แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องหลีกเลี่ยงตามผับนะ เพราะว่ามีฝรั่งเมาเยอะ คนไทยน่ะโอเคนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างหยาบคาย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ละคนก็รีวิวประเทศไทยเอาไว้ฉ่ำๆ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีปนๆกันไป แต่ว่าคนมาเลเซียเนี่ยชอบเที่ยวประเทศไทยกันมากๆเลยนะ ปีหนึ่งมากันตั้งหลายล้านคน บางปีอะแทบจะแซงจีนอยู่แล้ว นี่ขนาดไทยไม่ใช่ประเทศมุสลิมเหมือนกันนะเนี่ย แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า